นี่จะขออนุญาตออกไปอยู่เองข้างนอกค่ะ
ได้ยังไงคะ ไม่ได้หรอกค่ะ หมอ
นี่ทานให้อิ่ม แล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่ริมสระน้ำข้างนอก อยากออกไปอยู่ข้างนอกเองแล้วเหรอ
ค่ะ
ถามได้ไหมว่าเพราะอะไร
นี่เกรงใจ
ทำไมถึงเพิ่งมาเกรงใจตอนนี้ เพราะข่าวพวกนั้นเหรอ
ก็มีส่วน
ถ้าในฐานะของหมอที่รักษาคุณอยู่ คุณพอที่จะออกไปอยู่เองได้แล้ว แต่อาจจะต้องกลับมาเช็คอาการและรับยา แต่ถ้าในฐานะของคนในครอบครัวที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ หมอไม่เห็นว่าจะต้องเกรงใจอะไร นอกจากเกรงใจแล้ว มันยังมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ทำไมหมอชอบคิดแบบนี้กับนิตลอดเลย
นิลา คุณเป็นคนฉลาด สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอก คุณตั้งใจ ถ้าคุณอยากเป็นคนมีชื่อเสียงหมอไม่ติด แต่ถ้าคุณคิดจะแย่งผู้ชายของน้าสาวคุณ หมอว่ามันไม่โอเค
หมอ
อย่าเพิ่งเถียง เอากลับไปคิดก่อนว่ามันจริงไหม คิดทุกเรื่องให้ดีๆก่อน แล้วค่อยมาว่ากัน
คุณหนู คุณหนูหายไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง
หนูยุ่งๆอะ เหนื่อยด้วย
ผมเห็นข่าวแล้ว คุณหนูคิดจะทำอะไรครับ
มันบังเอิญ นี่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
คุณลังรองเธอเป็นคนน่ากลัว และเอาจริงเอาจังมากนะครับ คุณหนู ช่วงเดือนหน้าผมจะไปเมืองไทย เราคงหาทางนัดเจอกันได้ไม่ยาก ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรคุณหนูก็ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ลุงพล หนูคิดถึงแม่ หนูคิดถึงแม่ หนูงง หนูไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว บอกใครก็ไม่ได้ หนูไม่ไหวแล้วอะลุง
คุณหนู
ปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวัง ในตัวเธอ หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว